สวัสดีครับ นานแล้วไม่ได้มาสวน วันนี้มีโอกาสมาแป๊บหนึ่ง ที่ผ่านมาเป็นเดือนแล้วครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว วันนี้มาถ่ายรูปต้นลำไยเพื่อที่จะไปประกอบอขอรับการเยียวยาจากทางรัฐนะครับ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท เพราะว่าที่ผ่านมาราคามันตกต่ำไม่ได้มาดูสวนนะครับ ดูต้นผักที่ที่บนดอยนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีน้ำครับผมมันเข้ามาสู่หน้า เข้าย่างเข้าฤดูแล้งแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มออกดอกแล้วก็แก่ อันนี้กินไม่ได้แล้วครับผม ก็รอให้มันออกฝักนะครับผมออกฝักแบบนี้ นี่ครับ เราก็จะปล่อยให้เขาแก่นะครับเราก็เด็ดเก็บเอามีดตัดๆแล้วก็ไปตาก เอาไปตากแล้วฟาดเอาเมล็ดมันเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ในปีหน้าครับผม ปีหน้าเราต้องหว่านให้เร็วกว่านี้นะครับ หว่านช่วงปลายฝนนะครับผม ปีนี้หว่านช้าไปหน่อย ก็เลยมาเก็บมะระครับ เลยมาดูเถามะระหน่อยมะระขี้นกมันออกเองนะครับ มีเยอะครับผม พามาชมครับ เห็นลุงลงคลิปไปแล้วเพื่อนๆถามว่า ลุงเก็บอะไรนะครับผมเก็บลูกอะไรนะครับเนี่ยฮะลูกมะระขี้นกครับ อยู่ที่สวนของลุงนี่แหละ มันมีเยอะนะครับผม นี่ครับ ก็เก็บไปทำความสะอาดล้างให้ดี ทานสดก็ได้นะครับผมทานกับส้มตำก็ได้ กินกับส้มตำเอาไปผัดนะครับผมเอาไปหั่นสับๆสับๆไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ หรือจะละเอียดก็ได้นะผมใส่ไข่ผัดใส่ไข่นะครับ อร่อยดีนะครับผมอันนี้เรามาไม่ทันมันก็จะสุกนะครับ ปีหน้ามันก็จะออกเป็นต้นใหม่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดินต่อขึ้นไปข้างบนนะครับ ข้างล่างตรงนี้มันมีแค่เถาเดียวนะครับผม ตรงข้างบนนี่มีหลายเถาอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เราไม่ได้ทำค้างให้มันขึ้นนะครับผมเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับเนี่ยมันก็จะออกอยู่ตามเลื้อยไปตามดินเลื้อยไปตามดินนะครับผมนี่ครับ แล้วก็เก็บลูกเล็ก ๆ ก็เก็บไปให้หมด เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มานะครับผม เก็บไปเลยนะครับนี่ครับเยอะแยะเลยครับผมนี่ฮะเอาไปผัดใส่ไข่สรรพคุณก็คือลดเบาหวานนะครับผม คนที่เป็นเบาหวานรับประทานได้ ลดน้ำตาลในเลือดครับ เยอะนะครับผม เก็บได้สักกำมือหนึ่ง เราก็เอาไปผัดใส่ เอาไปผัดใส่ไข่นะครับ นี่ครับ เยอะ เยอะมากครับตรงนี้ มองเห็นวิวด้านล่างด้วยครับผม ปีนเขาครับ ตอนนี้ปีนเขา มีอาการหอบนิดหน่อย เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นไปข้างบน มาเดินป่าแบบนี้แหละครับผม เดินป่าเดินสวนนะครับ เรามาไม่ทันมันก็แก่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นมันแค่นี้เราก็เก็บไปเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอให้เขาโตกว่านี้ละ เพราะว่าไม่รู้ว่าเรามาวันไหน เดี๋ยวมันแก่ไปก็ไม่อยากกินอีกแล้วครับ มันจะสุกสีเหลืองๆนะ เนี่ย แบบนี้นะครับ นี่ เยอะนะครับผม นี่ครับ นะฮะ วันนี้ถ่ายให้ดูนะครับผม มาเก็บมะระขี้นก มันขึ้นต้นไม้ มันเลื้อยขึ้นต้นไม้สูงครับนี่ นี่ครับ ตรงยอดเนี่ย ถ้ามองไม่ดีไม่เห็นนะครับนี่ นะฮะ ค่อยๆ ค่อยๆมองไป เพราะมันมีสีเขียวเหมือนกับใบ <laughs> เหมือนกับใบครับผม มันเลยมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวคืนนี้ จะเอาไปทำกับข้าวครับ ไปผัดใส่ไข่ อร่อยครับผม ใส่ผง ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่า มะระขี้นกเขามีรสชาติของเขา เป็นรสชาติของเขาอยู่แล้ว ขมๆนะครับผม แล้วก็ใส่ผงชูรสไปนิดหน่อย อันตรายเลยครับผม อันตรายนิดหน่อย ต้องระมัดระวัง ความจริงเขามันก็ไม่สูงชันเท่าไหร่นะครับ แต่เรามองไม่เห็นข้างล่าง มันมีหญ้านี่ครับผม อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็มี นี่ครับ เยอะแยะเลย นี่ครับผม เนี่ยฮะ มันออกตาม ตามพื้นครับนี่ เราไม่ได้ทำค้างให้มันเลื้อยขึ้นนะครับ ปล่อยให้มันออกอยู่ตรงดินนี่แหละครับผม นี่ครับ นี่ เก็บใส่ในกระเป๋าสะพายไว้ นี่ครับ ก็ได้อยู่นะ มื้อหนึ่ง ถ้าขยันหน่อยก็มาทุกวันก็ได้ครับ มันก็มีทุกวันนั่นแหละ แต่เราไม่มีเวลามาแค่นั้นเอง ถ้าอยู่ในเมืองก็คงต้องซื้อเอานะครับ ของในเมืองมันแพงครับ กองหนึ่งก็สิบบาท ยี่สิบบาทนะครับผม เดี๋ยวลุงเดินหาดูใกล้ๆแถวนี้อีกสักหน่อย ตรงนี้น่าจะมีอยู่นี่ไงครับผม เราต้องมองให้มัน มองไม่ค่อยรู้นะครับผมเนาะเขียวเหมือนกับ ใบไม้ใบมะระนะครับ สวยนะเนี่ยทานสดๆล้างให้สะอาดนะครับ กินกับส้มตำอร่อยมากๆครับผมกรอบ แล้วก็มีรสขมหน่อยๆเป็นยานะครับผม เป็นยา รักษา รักษาโรคความดันได้นะครับผมลดลดน้ำตาลในเลือด คนที่ยังไม่เป็นนะผมทานไว้ ป้องกันด้วยนะครับผมป้องกันน้ำตาลในเลือด สุกประมาณนี้ก็กินได้อยู่นะครับ นี่ครับ นี่ มันเลื้อยไปถึงไหนมันก็ออกไปถึงที่นั่นนะครับเนี่ยยอดของมันตรงนี้มันก็ยังออกอยู่ นี่ครับ แต่มันเล็กเกินไป ลูกนั้นมันเล็กเกินไปครับก็เลย นะปล่อยไว้ อันนี้เล็กกว่านิ้วก้อย <coughs> โอ้นี่ไงมีสามลูก เรียงกันเลย ตองแต่งตองแต่งอยู่ตรงนี้ครับ ไม่สังเกตให้ดีก็ไม่เห็นนะครับนี่ ครับ มันเลื้อยไปเรื่อยครับ โอ้ลูกนี้โตสวยงามเลยครับนี่ นี่ สวยงามครับมะระขี้นก อันนี้ไม่ใช่ขี้นกแล้วมั้ง ใหญ่พอๆกับของคนเราเลย โอ้นี่อีกลูกหนึ่งครับผมนี่ สวยงาม ต้องมองให้ดีครับผมไม่งั้นเรา ก็จะไม่เห็นก็จะผ่านไป แค่นี้ก่อนดีกว่ามั้งพอแล้วนะครับ เอาแค่มือเดียวพอนี่ข้างล่างก็มีครับผมนี่ ข้างล่างเป็นมะระทั้งนั้นเลยครับลงไปหาเก็บได้ ตรงนี้มีต้นกง นี่ครับต้นกงครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ ต้นกงเดี๋ยวลุงจะมาตัดไว้ไปทำไม้กวาด กอนี้สวยมากๆเลยครับ กอนี้มีความ สมบูรณ์มากๆนี่ครับผม ต้นไม้กวาดครับเราเรียกต้นกงนะครับผม เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าลุงจะมาเก็บละ ถ้าไม่มาเดี๋ยวมีคนเข้ามา ขโมยเก็บก่อน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวดูวิวตรงนี้แป๊บนึง ดูวิวตรงนี้ก่อน นี่ครับวิวมุมกว้าง สวยงามเลย เมื่อก่อนลุงทำกระท่อมตรงนี้ครับ ลุงรื้อมันออกไป แล้วก็ไปทำใหม่อยู่ข้างบนโน่นนะครับผม อืม แค่นี้ก่อนครับผมคลิปนี้ ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณเพื่อนที่น่ารักทุกคน ที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับผม อ๋อนี่ไงต้นผักพริกครับผมรีบบอกเพื่อนๆครับ นี่ฮะผักพริกมันออกลูกมาเป็นแบบนี้นะครับผม ลูกมันจะมีรสชาติเฝื่อนขม ออกหวานๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าแก่แล้วมันจะเป็นสีม่วงจนถึงสีดำเดี๋ยวลุงจะ ปล่อยไว้นะครับ เอาหว่านให้ทั่วสวน เพราะที่ผ่านมาฉีดยาพ่นยาจนมันแทบจะสูญพันธุ์นะครับ ตอนนี้มีอยู่ต้นหนึ่ง สวยงามมากๆอยู่ที่กระท่อมของลุงนี่แหละ เดี๋ยวลุงจะเก็บไว้ ถ้ามันแก่ลุงจะเอาเมล็ดของมันหว่านให้ทั่วสวนเลยครับ น่าจะน่าจะ เป็นยาเหมือนกันนะครับผม เราบอกว่าลดอาการ ร้อนในกระหายน้ำแต่มันมีรสชาติขมนะครับ น่าจะเกี่ยวกับ ลดน้ำตาลอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งครับผม บ๊ายบายนะครับ